KANTIPONG PK。
สายอภัพสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับทุกคนอยู่กับ ID ของเทพป้ายเหลืองนะครับของคนไทยนั่นเองนะครับนั่นก็คือ SomChok คุง ถ้าพูดถึง SomChok นะครับก็ทุกคนน่าจะ นึกออกนะครับว่าเป็นผู้เล่น LineRangers ที่ ต้องบอกว่าสุดโต่งนะครับคือทำป้ายเหลืองนะนี่ ป้ายเหลืองนะครับนี่เขาทำป้ายเหลืองนะ ทำป้ายเหลืองนะครับแล้วก็ไม่อัพไปป้ายแดงป้ายม่วงนะครับก็จะเล่นป้ายเหลืองเนี่ย เป็นหลักแต่ ดูเรนเจอร์นะครับของป้ายเหลืองเขานะ ไอ Hyper Max เนี่ย ก็ เราก็คงจะแบบลำบากแล้วนะถ้าเล่นในแบบ ร่างถ้าเล่นในแบบป้ายเหลืองนะครับป้ายเหลืองนะ แต่ป้ายเหลืองมี9ดาว max ไม่ต้องสืบหรอกครับ เขาก็คงจะหนักอะ <laughs> หมายถึงก็คงจะเติมหนักนะครับแต่
Okay.
ก็ ต้องบอกว่าความสุขในการเล่นเกมของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อย่าเอาบรรทัดฐานของตัวเองนะครับไปใส่คนอื่นนะเล่นตามความพอใจของตัวเองนะครับผม ส่วนคลิปนี้ ก็จะมานี่นะ เอาไมกี้นะครับหรือมันจิโร่เนี่ยไปเล่นใน PVP ดูนะครับในร่าง9ดาว
Okay.
Max นะครับว่ามันเป็นยังไง ส่วนเกียร์ นี่ก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหจัดเต็มนะครับ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องใส่รองเท้าช่องกลางนะครับเพราะว่ามันลดแร่เยอะนะสำหรับเกียร์รองเท้าชิ้นนี้นะครับก็ต้องใส่นะ แล้วก็มันมีค่าต้าน skill นะมันก็ไม่ได้แย่นะครับ ส่วนใน ช่องอาวุธนะครับก็เป็นดาบของราชาจระเข้ เป็นเกียร์8ดาวชิ้นแรกนะ ในเกม LineRangers นะครับ ก็แน่นนะฮะ <laughs> แล้วก็ช่องท้ายเป็น หมวกของมากินะครับจากรอบไฟฟอส ก็ค่อนข้างแน่นนะครับ skill 1ก็จะเป็น skill damage นะผมก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ skill 2เป็น skill buff นะ buff แม่น skill กับ buff reset skill ให้เพื่อนๆนะครับ ส่วนความสามารถ hyper นะก็จะเป็น ตัดเกิดนะครับประมาณกี่วิ5วิมั้งผมจำไม่ได้นะครับแล้วก็อันนี้ร่าง9ดาวนะ SomChok ได้เป็น ต่อต้านน้ำแข็งนะครับ มันจะมีฟื้นพลังด้วยนะ แล้วก็ฟื้นฟูแร่ธาตุนะครับโอเค ขอชม stat ด้านในหน่อย ความเร็วการเคลื่อนที่154นะระยะโจมตี300โอเคความเร็วการโจมตี167 skill 1นะครับ cooldown 8วิ skill 2 cooldown 8วิโอเค skill 80ต้าน skill 121นะครับในส่วนของ cooldown ranger นะครับ2.2 วิค่อนข้างที่จะ เร็วนะ 2.2 วิในร่าง9ดาวนะทุกคน โอ้โหตึงเปรี้ย อ่ะ ในส่วนของไมกี้นะครับหรือมันจิโร่นะ9ดาว max นะครับแล้วก็นี่มีเหมือนกัน พระเอกนะครับ ทาเคมิจินะโอ้ใน ID หลักผมได้ออก3ตัว <laughs> มันจิโร่ไม่มาเลย ส่วน ทาเคมิจินะครับก็ เกียร์ก็ไม่ได้น้อยหน้าเลยนะครับก็ถือว่าเอาเรื่องเอาราวอยู่นะ
Okay.
นี่ดูนะครับใส่เกียร์ร่มจันทรานะ โลสะท้อนนะครับแล้วก็ อันนี้จากรอบนั้นแหละไอ้รอบ ที่มันมากับดาบอะครับ ดาบราชาจระเข้อันนี้เป็นเกียร์ช่องท้ายนะ8ดาวนะครับโอเคก็ ไม่แย่นะ ขอดู cooldown หน่อยมีเท่าไหร่ cooldown 3.4 วิโอ้โหเอาเรื่องนะฮะ skill 1ก็เป็น damage นะ skill 2ก็ buff อมตะนะครับ ความสามารถ hyper cloning พรรคพวกนะครับคือเหมือนก๊อปปี้ข้างตัวเองนั่นแหละนะ สมมุติถ้าทำเป็นร่าง9ดาวจะมีพลีชีพ2แล้วก็ เพิ่มแร่ฝั่งศัตรูนะครับ300หน่วยนะเป็นเพิ่มแร่เวอร์ชัน1นะครับแล้วก็ ต้านลำนำนะครับ โอเคระยะยืนค่อนข้างสวยนะ300กว่า แต่ SomChok ไม่ได้อัพเป็น9ดาวนะครับเพราะว่าของมีจำกัด โอเคผมคิดว่าทีมนี้น่าจะเป็นทีมตีทีมหลักของ SomChok นะ อ่ะ เดี๋ยวไปตีสัก 2-3 รอบแล้วกันครับจะมาดูว่าไมกี้เนี่ย ร่าง9ดาว max เนี่ยมันเป็นยังไงนะ หล่อเฟี้ยว แต่ผมไม่ได้นะครับโอเคไป PVP กันดีกว่า SomChok น่าจะจบ ในส่วนของ มัด3มั้งมัด3มัด2นะน่าจะประมาณนี้นะครับโอ้โห เอาเรื่องนะก็ถือว่า วินเยอะอยู่นะครับตีเท่าไหร่10 ครั้งปะ อัตราชนะ9 ต่อ 1 เฮ้ยนี่มีคนมาตีแพ้ SomChok นะดูหน่อยสิ อ๋อ ไม่แย่ไม่แย่แต่SomChok แน่นกว่านะของแน่นกว่า <laughs> โอ้โหมีขนนกเอ้ยขนรุ้งแค่2นะครับ โอเคไม่เป็นไรSomChokไม่ว่าหรอก ผมขอซื้อ5พอนะครับไม่ขอเยอะนะ โอเค เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวไปเปิด รูบี้ทั้งหมดของSomChokให้ดูนะแต่ตอนนี้เดี๋ยวไปตี PVP กันก่อน โอเค รอบแรก ลุยครับ โอเครอบแรกนะครับเดี๋ยวเจอทีมนี้นะแต่ว่า อุปสรรคของในการตีกับทีมนี้นะครับซึ่งป้ายเหลืองเนี่ย คนที่เล่นป้ายเหลืองป้ายแดงเนี่ยจะรู้นะครับเพราะว่า มันเป็นอุปสรรคจริงๆนะครับสำหรับ เวลาตีแล้วเจอกับพวก เพิ่มแร่นะเนี่ย โอ้แล้วเพิ่มแร่3ตัวด้วยไปเฮ้ยทุกคน แต่น่าจะได้นะครับมีซาเบกมีก๊อปปี้โอ้ ทีมนี้ ผมว่าพอชนได้นะ อ่ะสักหน่อย อ่ะลุยครับ มันต้องสู้ไหวสิอ้าวไมกี้ออกมา ไอ้หนู โอเค มี บราวไกรทองนะครับคอยสนับสนุนกลุ่มหลังอยู่นะ ผมว่าน่าจะชนะได้อยู่นั่นเนี่ย ลงน้ำแข็งไป สวยไหนไมกี้ผม ไมกี้อยู่ไหนวะ เฮ้ยไมกี้อยู่ไหน โอ้ไม่ได้กดออกมานะ โอ้โหเนี่ยเห็นไหม คือ ข้อเสียของการเล่นป้ายเหลืองนะครับคือถ้าเจอตัวเพิ่มแร่เนี่ย เน่าเลยนะคือต้องลดแร่ให้แบบต่ำๆเลยนะเนี่ย น่ายุ่งเลยนะครับอัดป้อมไป คือต้องรีบเผด็จศึกนะครับในเวลาอันสั้นนะสำหรับป้ายเหลืองนะครับ เจอสาบโอ้โหทุกคน ไม่ไหวว่ะ เนี่ย เจอตัวเพิ่มแร่นะครับ SomChok พี่ขอโทษเหรอ เจอไอตัวเพิ่มแร่ไม่เท่าไหร่ครับ เจอก๊อปปี้อีกนะโอ้โห ผมว่าเกียร์เขาน่าจะโอ้โห กำลังจะพูดว่าอาจจะดีไม่ทุกช่องนะครับแต่พอมาเข้ามาดูก็ หงายแน่นอน บวกกับ เจอเพิ่มแร่นะ อ่ะรอบ2เอาใหม่ครับ เจอทีมนี้นะครับ มีเพิ่มแร่1ตัวผมว่าพอไหวนะมีโอ้โหแต่มี <laughs> มี เกจหยุดเวลานะครับนี่นะ3ตัวนะครับผมโอ้โห น่าจะพอได้ว่ะทุกคน ไอ้ตรงนี้เพิ่ม cooldown ranger ต้องสู้ได้สิเอาใหม่เมื่อกี้เพียงพัมหน่อยเดียวนะครับรอบ2ไป ต้องรีบเผด็จศึก ของเราก็มีบาเกะนะตัวเพิ่มแร่นะครับ สู้เขา อันนี้ผมกดเมาส์นะครับถ้าเสียงดัง เข้าไปในคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค รอบนี้ สวยครับผม เกือบ เนี่ยสำหรับป้ายเหลืองนะครับต้องรีบเล่นรีบจบเกมรีบปล่อยตัวให้แบบ ให้เร็วครับ ก็คือถ้าเราจบเกมเขาช้าเนี่ย เขาอ่ะจะเป็นฝ่ายพลิกกลับมาดันเรานะครับ <laughs> แล้วป้ายเหลืองอ่ะ ถ้าโดนเพิ่มแร่รัวๆนะครับเรียบร้อยนะครับ นี่ช่องกลางเขายังไม่ค่อยดีนะครับแต่ โอ้แต่พอมาเซตนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ โอ้โหเอาเรื่องเอาราวด้วยเนี่ย โดนแน่นอน4 5 6ไม่แย่นะเนี่ย อ่ะชนะ1แพ้1ครับอ่ะรอบสุดท้าย รอบที่3เจอทีมนี้แล้วกันนะครับโอ้ทีมนี้เดี๋ยวนะ โอ้ตัดได้กี่ตัววะ1 2 3 4 5โอ้โห เจอตัดแร่5ตัว โดด1 damage ไฟ1 stun 1นี่ stun กลุ่มหลังนะโอเคลองดูครับไม่สู้ไม่รู้นะรอบ3โอเคขอสวยๆจบสวยๆแล้วกันครับไป ไมกี้ทาเคมิจิลุยเว้ย ไหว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 สู้เขาสู้เขาสู้เขาไหวไหวไหว ไหวไหวไหว โอเคตั้งทีมได้แล้วตั้งกลุ่มได้แล้ว โอเคดันไปดันไป ดันไปเลยดันไปเลย โอเคเขาเริ่มร่อยรอแล้วเขาเริ่มร่อยรอแล้วดันไปดันไปดันไป สวยสวยสวยเรียบร้อย นี่ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ โอเค <laughs> รอบ3โอ้ลุ้น ลุ้นจริงนะเล่นไอดีป้ายเหลืองนะครับผม โห SomChok ใจจะวาย <laughs> ตอนแรกเกือบสีมองเท่งแล้วนะครับโอ้โห ต้องลงน้ำแข็งก็โอ้โหก็ถึงว่าทำไมเขาดันเราดีเหลือเกินนะครับ ครับสุดทุกอนูนะครับไม่เห็นเกียร์6ดาวเลยนะตรงนี้นะ ตรงนี้โอ้โห ไม่เห็นเกียร์6ดาวเลยนะครับทีมป้องกันเขาเนี่ยโอ้โหแล้วทนายใส่ของดีด้วยว่ะทุกคน ตึงเปี้ยครับ ตัวแน่นอนโอ้แม่น skill 50ด้วย ไม่เห็นเกียร์6ดาวเลยครับทีมป้องกันนะ คนนี้น่าจะจบมาร์ท2มั้งครับเนี่ย มาร์ท2มาร์ท3มันสบายๆเลยเนี่ย แน่นแน่นแน่น โอเค แต่เขาเจอจังหวะ combo นรกของ SomChok นะครับเมื่อกี้ <laughs> 3รอบนะ แพ้1นะครับชนะ2โอ้โหใจจะวาย <laughs> เล่น PVP ประมาณนี้ครับ สำหรับ ID SomChok นะครับมัน ไม่สามารถเอาไปรีวิวใน stage หลักได้นะ ถ้าใน stage หลักมันต้องเล่นแบบด่านต่ำๆครับด่านแรกๆมันก็ ดูจะไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับก็เอาไปเล่นใน PVP ดูแล้วกันนะครับ ก็ไมกี้นี่ก็ถือว่าเสริมทีมได้ดีนะครับส่วนตัวผมมองว่าเป็นตัวเสริมมากกว่านะครับ ใครไม่มีก็ไปเปิดหานะครับส่วนตัวผมก็คงจะเปิดหาทั้งเดือนครับถ้าไม่ได้ผมก็ไม่เอาครับเพราะมันไม่ได้นะแต่ทาเคมิจิผมได้แล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ปั้นนะใน ID หลักนะครับกับ ID พันยานะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณ ID จากน้อง SomChok นะครับเทพป้ายเหลืองนะครับโอเคคลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับบาย